สวัสดีครับ ช่องทายตามดาวครับ คลิปนี้จะมาเสนอลัคนาราศีกรกฎนะครับ จะเป็นลัคนาจะเป็นราศีถ้าท่านเป็นกรกฎ นะครับ คลิปนี้ดูได้ครับ เป็นการทำนายดาวจรของเดือนมกราคม 2567 นะครับ ดาวที่สมผุดในกระดานนี้สมผุดณวันที่ 1 มกราคมนะครับ ลัคนาราศีกรกฎ ดาวประจำตัวท่านคือดาวจันทร์นะครับ ดาวจันทร์น่ะจะแทนค่าด้วยเลข2นะครับ ในนี้ไม่เห็นทำไมถึงไม่เขียนเอาไว้นะครับ จันทร์เนี่ยท่านเดินราศีละ2วันครึ่งนะครับ วันนี้อยู่ตรงไหนก็ทายอย่างนั้น แต่อีก2วันครึ่งท่านก็เปลี่ยน อีก2วันครึ่งท่านก็เปลี่ยน ใน1เดือนท่านเดินครบจักรราศีเลยนะฮะแสดงว่าท่านเดินเร็วเดินเรื่อยๆ ทายวันนี้พรุ่งนี้ก็อีกความหมายทาย2วันครึ่งอ่ะ2วันครึ่ง1ความหมายก็ไปเรื่อยๆ นะครับ ก็เลยจรก็เลยไม่ได้ทาย เกี่ยวกับดาวประจำตัวนะครับ แต่อย่างอื่นแหละพอได้เรื่องแล้วพอได้เรื่องแล้วนะฮะ ลัคนาราศีกรกฎ นะครับ ดาวประจำดาวการเงินท่าน เราไม่เห็นดาวประจำตัวทีนี้เรามาดูดาวการเงิน แต่ ถ้าวันที่1มกราเนี่ย จันทร์หน้าถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะอยู่ที่สิงห์ภพการเงินนี่แหละนะอาจจะบอกว่าในช่วงวันที่31ธันวา1มกรา2มกรา แถวแถวเนี้ย2วันครึ่งแถวแถวเนี้ย <coughs> จันทร์น่าจะอยู่ที่ภพการเงินนะครับ น่าจะมีเหตุของการใช้เงิน อะไรอะไรหรือว่าจัดเก็บหรืออะไรก็ช่างอ่ะคือคุณยุ่งเกี่ยวกับเรื่องเงินเป็นหลักก็ได้ใน2วันครึ่งเนี้ยนะถ้า พอสักประมาณวันที่2วันที่3ผ่านไปก็น่าจะอาจจะเปลี่ยนไปอีกราศีหนึ่งก็อีกความหมายหนึ่งนะเรามาดูการเงินตัวเองไปอยู่การเงินในวันที่1ไหนเงินเป็นอย่างไรล่ะนะครับ การเงินของลัคนาราศีกรกฎก็คือดาวอาทิตย์ที่ราศีสิงห์เนี่ยณวันดังกล่าวนะครับ อาทิตย์สถิตนะฮะสถิตในราศีธนูนะครับภพอริ อริแปลว่าอะไรอริแปลว่าปัญหานั่นตัวเองวันที่หนึ่งตัวเองไปอยู่ที่ราศีสิงห์นะฮะภพการเงินแล้วเงินคุณตกอริอยู่ หมายถึงอะไร อาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองล่ะ นะอริแปลว่าปัญหาอุปสรรค อริแปลว่า ภาระหนี้สิน แล้วอริยังเป็นเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยได้ด้วยนะ ยังเป็นเรื่องของเจ็บไข้ได้ป่วยได้ด้วย นะฮะแต่ความเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยมันไม่หนักหนาสาหัสเหมือนกับมรณะแต่ก็มีแหละแสดงว่า คุณเนี่ยลัคนาราศีกรกฎน่าจะต้องใช้เงินใช้ทองในการแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่างแล้วล่ะ อาจจะเป็นเรื่องภาระหนี้สินก็ได้ อาจจะเป็นเรื่องสุขภาพก็ได้ หรืออย่างอื่นก็ได้อรินี้เป็นได้ปัญหาละง่ายๆปัญหาอุปสรรคอะนั่นแหละนะฮะทีนี้เงินคุณเป็นอย่างนี้ เงินไม่ได้อยู่คนเดียว เงินอยู่กับอังคาร นะครับ อังคารคือใครอังคารอันดับแรกอังคารมี2เรือนครับที่พิจิกกับที่เมษนะครับ พิจิกคือปุตตะครับ ที่เมษคือกรรมะการงานหรือการกระทำเรามาเริ่มจากพิจิกก่อนก็ได้ เงิน ไปอยู่ในภพปัญหาไปอยู่ในเรื่องของ เจ็บไข้ได้ป่วยปัญหาหรือว่า ภาระหนี้สินโดยมีปุตตะร่วมนั่น ปุตตะมีปัญหาด้วยแสดงว่าปุตตะมีปัญหาด้วย บุตรบริวาร นะฮะไอ้คำว่าบริวารเนี่ย ลูกน้องก็บริวารคนที่คุณเลี้ยงดูก็บริวารสัตว์เลี้ยงก็นับเป็นบริวารด้วยแสดงว่าสิ่งเหล่านี้ เกิดปัญหาอะไรบางอย่างแล้วคุณต้องใช้เงินแก้ไข แล้วคุณต้องใช้เงินแก้ไข น่าจะเป็นแถวแถวนี้นะครับ ปุตตะเนี่ยนอกจากบุตรบริวารแล้วยังเป็นเรื่องของ ความรักนะ เฮ้ยความรักมีเหตุใช้เงินเหรอ ก็เขาอยู่อย่างนี้ก็ต้องทายอย่างเงี้ย นะความรักเป็นเหตุให้ต้องใช้เงินใช้ทอง ความรักเป็นเหตุให้ต้องใช้เงินใช้ทองเพื่อในการแก้ไขปัญหา รักนี้เกิดปัญหาและฉันต้องใช้เงินใช้ทอง อย่างนี้ก็ได้ครับหรือ ปุตตะยังเป็นเรื่องของการลงทุนอะไรใหม่ๆนั่นเปิดฉากศักราชใหม่มา มีเหตุการลงทุนอะไรใหม่ๆไหม แล้วเหตุนั้นน่ะ มันเกิดปัญหา นะฮะเหตุนั้นมันเกิดปัญหาทำให้ต้องใช้เงินใช้ทองแต่ เมื่ออังคาร มาจากเมษเมษคือการกระทำหรืองานกัมมะกัมมะคืองานหรือการกระทำนะฮะ งานการกระทำร่วมกับปุตตะนะฮะเอ๊ะงานกับปุตตะการเกิดเหตุลงทุนใหม่ๆอะไรไหมอ่ะนั่นถ่ายได้อย่างนั้นสองเรือนรวมกันเนี่ยเกิดเหตุในการลงทุนอะไรไหมมีเหตุต้องใช้เงินใช้ทองในการลงทุนไหมอ่ะ งานหรือการลงทุนมันมีปัญหาอะไรบางอย่างที่ต้องใช้เงินใช้ทองในการแก้ไขปัญหาไหม ถ่ายได้อย่างนั้น นะครับถ่ายได้อย่างนั้นหรืออาจจะบอกว่าบุตรบริวาร นะฮะบุตรบริวาร ต้องกระทำอะไรเกี่ยวกับบุตรบริวารในการใช้เงินแก้ไขปัญหาอันนี้ก็ถ่ายได้ครับ อันนี้ก็ถ่ายได้ครับ นะฮะ อีกอย่างหนึ่ง งานเนี่ยเจ้าเรือนเขาเนี่ยคือดาวพฤหัสบดีณวันนี้พฤหัสสถิตที่ราศีเมษ นะครับอริ ไปที่เมษอริไปที่การงานอริไปที่การกระทำแสดงว่า มีเหตุในการแก้ปัญหาเรียกว่ามกราเปิดฉากมาเนี่ยนะฮะฉันมีเหตุเรื่องงานฉันมีเหตุเรื่องการกระทำที่ต้องแก้ไขอาจจะด่วนๆสักนิดนึงก็ได้ฮะ นะครับในเดือนมกราอาจจะด่วนหน่อยเดือนนี้ฉันต้องกระทำแล้วล่ะถึงเวลาที่ฉันต้องทำเหตุนี้อาจ จะเป็นก่อนหน้านี้มีเหตุแล้วอาจจะเรียกว่าบรรเทาไว้ก่อนพักไว้ก่อน แต่วันนี้เดี๋ยวนี้ นะฮะเมื่ออังคารสถิตตูมตรงนี้นะฮะเหตุนี้ถึงเวลาและที่ฉันต้องทำในเดือนมกราแล้ว นะครับปัญหาอุปสรรคเกี่ยวกับงานการเข้ามาฉันต้องแก้ไขและเหตุนี้การแก้ไขคงหนีไม่พ้นต้องใช้เงินใช้ทองในการแก้ไขแล้วล่ะ ทายอย่างนี้ครับนะครับ พระรหัสเนี่ยนอกจาก มาจากอริแล้วพระรหัสยังเป็นเรื่องของ สุภะด้วยสุภะนี่ต่างถิ่นแดนไกลครับนะสุภะแปลว่าต่างถิ่นแดนสุภะแปลว่าความสำเร็จด้วย อย่างน้อย ถึงจะมีปัญหาเรื่องงานแต่ตรงนี้ก็ทายได้ว่า ยังไงเสียมันต้องเกิดความสำเร็จเรื่องงานแน่ๆล่ะและงานนี้คงจะเป็นงานที่อยู่ไกล งานครั้งนี้เหตุเนี้ยจะต้องค่อนข้างจะไกลหน่อยละ นะฮะ แล้วมันเกิดปัญหาอะไรขึ้น ฉันต้องใช้เงินใช้ทองในการแก้ไขปัญหาพระรหัสเนี่ยเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะฮะในส่วนดีนะครับงานเกิดความสำเร็จมีผู้หลักผู้ใหญ่มาให้ความสำเร็จเกี่ยวกับงาน นะฮะหรืออาจจะเรียกว่าผู้ใหญ่อยู่แดนไกลก็ได้ นะผู้ใหญ่อยู่แดนไกลมาช่วยให้งานนี้สำเร็จลุล่วงด้วยดีก็ได้ นะครับแต่จะอย่างไรก็แล้วแต่ มันต้องเกิดปัญหาก่อน ก่อนจะสำเร็จงานนี้ไม่มีพรมแดงให้เดินแน่นอนครับ ก่อนจะสำเร็จไปแก้ปัญหาก่อน แล้วก็ต้องใช้เงินแก้ด้วยสุดท้ายสำเร็จดีครับนะครับทีนี้เรามาดูศุกร์กับดูพุธหน่อยสินะฮะ ศุกร์และพุธนะฮะศุกร์และพุธเอาศุกร์ก่อนละกันนะครับศุกร์เนี่ยมาจากลาภะครับลาภผล นะฮะมาจากลาภะลาภผล พระศุกร์ยังเป็นเรื่องของ พันธุด้วยนะ ถ้าตีพระศุกร์ล้วนๆนะ ถ้าตีพระศุกร์ล้วนๆนะครับ ลาภผลพันธุพันธุนี่แปลว่าอะไรฮะพันธุเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ พ่อแม่ ครอบครัวฉันเนี่ยพันธุ ถ้าเป็นทรัพย์สินล่ะ บ้านที่ดินยานยนต์นี่นะฮะถ้ารวมกับลาภะ เกิดลาภผลที่เกี่ยวกับผู้ใหญ่ให้ลาภให้ผลนะผู้ใหญ่ให้ลาภให้ผลหรือจะบอกว่าบ้านที่ดินยานยนต์ให้ลาภให้ผลแก่ฉัน ก็ได้เพราะว่าปุตตะยังแปลอีกความหมายหนึ่ง มันแปลว่าความยินดีก็ได้ครับ นะ มีความยินดีที่ได้ลาภได้ผลจากบ้านที่ดินยานยนต์มีความยินดีที่ผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัว นะฮะหรือเนี่ยพระรหัสเห็นไหมเข้ามาช่วยผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะ ให้ลาภให้ผลแก่ฉันก็ถ่ายได้นะฮะแต่พอถ่ายตรงนี้ปุ๊บเนี่ยอย่าลืมว่าอังคารเขาไปอรินะฮะอังคารเขาไปอรินะแสดงว่าอะไรฮะ ฉันเนี่ย ก่อนได้ลาภได้ผลเนี่ย ฉัน ต้องแก้ไขปัญหาก่อน และก่อนจะรับลาภรับผลนั้น ฉันต้องใช้เงินใช้ทองในการแก้ไขปัญหาก่อนแล้วจึงจะได้รับลาภผลนั้นมานะครับนี่คือดาวศุกร์ส่วนดาวพุธล่ะดาวพุธเป็นใครดาวพุธคือมาจากกันกันเป็นใครกันคือสหัชชะสหัชชะในที่นี้นะฮะถ้าดูดาวอย่างนี้น่าจะหมายถึงการติดต่อประสานงานแล้วล่ะ การติดต่อประสานงานแล้วล่ะนะ และยังมาจากมิถุนวินาศนะด้วย นะวินาศนะด้วยวินาศนะมันแปลว่าเสียหายล่ะครับ แต่ในข้อดีวินาศนะมันแปลว่าทางไกลก็ได้ หรือเบื้องหลังก็ได้หรือจะทายรวมกันระหว่างศุกร์กับดาวพุธเนี่ย นะฮะเอ๊ะผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหรือว่า บ้านที่ดินยานยนต์ให้ลาภให้ผลแก่ฉันเนี่ยนะฮะ เขาให้ เหมือนกับให้มาในลักษณะที่ว่า หยิบใช้เลยไม่ได้อะนะครับให้มาแบบว่าหยิบใช้เลยไม่ได้เบื้องหลังไงเก็บซ่อนไงฮะเหมือนกับให้มาต้องเก็บก่อน แล้วจึงจะนำมาใช้ได้คือมาปุ๊บผ่องเลยไม่ได้อะ มาปุ๊บเก็บไว้ก่อนจะใช้ ต้องไปทำอะไรอะไรเพื่อจะใช้อีกเรื่องหนึ่งมันเก็บไงหรือถ้าไม่ใช่อย่างนั้นถ้าวินาศนะเนี่ยแปลว่าต่างถิ่นแดนไกลก็อีกแหละนะฮะ เหมือนกับไอ้ลาภผลที่ได้มาเฮ้ยมันอยู่ไกลจากที่ฉันอยู่อ่ะอันนี้ก็ถ่ายได้ นะครับหรืออย่าลืมวินาศนะก็ต้องเป็นวินาศนะอยู่วันยังค่ำเหมือนกัน นะในส่วนเสียนะครับ วินาศนะแปลว่าเสียหายก็ได้อย่างที่บอกครับ ลาภผลยังไงก็ต้องมีมาแหละแต่ก่อนจะมีอ่ะมันเสียหายก่อนแล้วคุณก็ไปแก้ไขอย่างเช่น ยกตัวอย่างก็ได้นะเพราะอันเนี้ยแวบเข้ามาในสมองเลย <laughs> เคยเจออยู่ท่านหนึ่ง ได้ที่ดินมาเป็นมรดก เขาได้ที่ดินมาเป็นมรดกอันนี้มีตัวตนจริงนะเขาได้ที่ดินมาเป็นมรดก แต่ไอ้ที่ดินผืนนั้นน่ะมันติดธนาคารอยู่ นะครับ เจ้าชะตาท่านนั้นต้องเอาเงินไปปิดธนาคารก่อนพอปิดแล้วไงปิดแล้วก็ถ่ายออกมาเพื่อมาเป็นของฉัน ตรงนี้ก็ได้นะอาจจะ ในคำทำนายเนี้ย ลักษณะอย่างนั้นก็ถ่ายได้แต่จะเป็นอย่างอื่นก็ได้นะนี่ผมยกตัวอย่างประมาณว่าแถวแถวนั้นอ่ะอาการแถวแถวนั้นอ่ะคุณเกิดขึ้นกับคุณบ้างไหม เกิดขึ้นกับคุณบ้างไหมนะลัคนาราศีกรกฎ จะว่าดีผมว่าก็ดีอ่ะแต่ว่า ก่อนจะดีอ่ะไปแก้ไขก่อนนะก่อนจะดีช่วยไปแก้ไขก่อนได้ไหมแล้วค่อยรับความดีงามมาจะเป็นอย่างนี้ซะมากกว่าฮะช่วยไปแก้ไขก่อนฮะช่วยแก้ไขก่อนทีนี้ ในส่วนของความรักล่ะ นะ ความรักก็ต้องดูปัตตานีก่อนละอันดับหนึ่งละ ปัตตานีแปลว่าอะไรฮะปัตตานีคู่ครองครับ คู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญานะครับ วันนี้เดี๋ยวนี้ดาวปัตตานีคุณเนี่ยคือดาวเสาร์ณวันนี้เดี๋ยวนี้เขาไปที่มรณะครับนะเรื่องคู่ครองเป็นอย่างไรนะฮะ ดาวคู่ครองตกมรณะ ถ้าทายร้ายก่อนทายร้ายเอ้คู่ครองมรณะคู่ครองฉันป่วยเหรอทายได้อย่างนั้น ดูแลสุขภาพหน่อยนะฮะ คู่ครองฉัน ต้องห่างจากฉันทายได้อย่างนั้นไอ้คำว่าห่างจากฉันเนี่ย นะครับเขาไม่ได้บอกนะว่าต้องห่างเป็นปีเป็นชาติอะนะครับ ห่างวันสองวันก็ห่างนะครับ ห่างอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ห่างห่างเดือนสองเดือนก็ห่างห่างเป็นปีก็ห่าง นะฮะ ผมยกตัวอย่างบ่อยๆอ่ะก็คือเหมือนกับว่า คู่ครอง มีเหตุต้องเดินทางไกลอ่ะหรือต้องไปทำอะไรบางอย่างคือ ปกติก็อยู่ด้วยกันอ่ะแต่ในช่วงเนี้ยเขาอาจจะ ต้องมีเหตุต้องไปทำอะไรไกลๆป่ะ ไป 2-3 วันก็ได้ 2-3 อาทิตย์ก็ได้ 2-3 เดือนก็ได้บางทีไปเป็นปีเช่นถ้าไปเป็นปีเป็นยังไงไปรับตำแหน่งอย่างเงี้ย นะครับไปรับตำแหน่งไกลๆเงี้ยเขาก็ต้องไปอยู่ที่นู่นเสาร์อาทิตย์ถึงจะกลับมาทีวันหยุดถึงจะได้กลับมาทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นมรณะด้วยเหมือนกันนะฮะก็เป็นมรณะด้วยเหมือนกันหรือบางคนก็แค่ฉันไปแก้ไขปัญหาสัก 2-3 วันนะดิฉันกลับมาก็ถ่ายได้ นะฮะหรือฉันต้องไปดูวันนู้นดูนี่สักอาทิตย์2อาทิตย์ ก็ถ่ายได้ฉันต้องไปทำธุระสักเดือนหนึ่งก็ถ่ายได้ นะฮะระยะเวลาไม่แน่ ระยะคือดาวเสาร์เป็นดาวเดินนานเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปนานก็ได้นะที่ผมเคยเจอ <laughs> ไม่จำเป็นต้องไปนานก็ได้บางทีไป 2-3 วันก็มีก็ไม่ได้ว่าอะไรดินะฮะก็ไม่ได้ว่าอะไรนะฮะจะให้ไปนานทุกคนก็กระไรอยู่นะฮะจะตีว่าดาวเสาร์ดาวเนิ่นนานไปนานแน่เลยอย่าคิดอย่างนั้น <laughs> อย่าคิดอย่างนั้นสิ <laughs> อย่าคิดอย่างนั้นไอ้เรื่องดาวเสาร์ดาวเนิ่นนานอ่ะมันเป็นการตีความคือมันเป็นดาวเนิ่นนานจริงแหละ นะฮะแต่มันตีอย่างอื่นซะมากกว่านะฮะแต่ในส่วนตรงเนี้ย อาจจะไปเดี๋ยวเดียว นานก็ได้เดี๋ยวเดียวก็ได้ นะฮะอย่าไปตีว่าดาวเสาร์ต้องไปนานไปเดี๋ยวเดียวก็ได้นะอาทิตย์2อาทิตย์หรือว่าวัน2วันก็ได้ นะฮะวัน2วันก็ได้ ไม่ได้ผิดกติกาอะไรนะครับไม่ได้ผิดกติกาแล้วก็เป็นอย่างนั้นเคยเจอเหมือนกันก็เคยเจอเหมือนกันนะหรือ คู่ครองตกมรณะเนี่ย นะฮะในส่วนนี้ คู่ครองได้รับมรดกอ้าวเริ่มตรงแล้วเริ่มมาแถวแถวดาวศุกร์แล้ว เนี่ย คู่ครองได้รับมรดกก็ได้นะครับ หรือ คู่ครอง เก่าๆนะฮะได้เจอกับคู่เก่าๆเช่นเธอกับฉันแยกกันไปต้องนานแล้ววันดีคืนดีฉันกับเธอได้เจอกันไอ้เรื่องเจอกันเนี่ยเจอกันเฉยๆแล้วเจอแล้วพัฒนาก็อีกเรื่องหนึ่งอันนั้นก็ไม่เกี่ยวกัน นะได้นะไม่ใช่ไม่ได้ได้ เจอเฉยๆก็ได้ เจอแล้วพัฒนาต่อก็ได้ อดีตอดีต <laughs> อดีตอดีตถ่านไฟเก่า <laughs> อดีตถ่านไฟเก่า ก็ได้เจอเฉยๆหรือเจอแล้วพัฒนาได้ทั้งนั้นแหละได้ทั้งนั้นแหละนะครับตรงนี้ก็ถ่ายได้เห็นไหมภพเรือนมันกว้างนะฮะหรืออะไรฮะในส่วนดี ฉันได้เจอคู่ครองต่างชาติต่างศาสนาต่างผิวพรรณ ได้เหมือนกันเห็นไหม เห็นมรณะตกใจได้แต่ดีใจก็เป็นนะผมบอกให้ตกใจได้ดีใจก็เป็นนะครับนะฮะไม่ใช่ว่าดาวตกร้ายมันต้องร้ายอย่างเดียวมันดีได้ครับ ยืนยันฮะอันนี้ยืนยันเลย เจอมาเยอะแล้วดีได้นะครับแล้วก็ดีซะด้วยสิได้นะครับไม่ได้ มรณะตกใจได้ครับแต่ดีใจก็เป็นครับยังไงก็ยืนยันคำนี้ครับผม นะ แล้วอะไรฮะแล้วมรณะไปไหนนี่เราต้องไล่เลยฮะ คู่ครองไปมรณะมรณะอย่างที่บอกเมื่อกี้เป็นอย่างหนึ่งอย่างใดจะให้กรกฎ เหมือนกันหมดไม่ได้รายละเอียดมันจะแตกต่างกันนะบางคนก็เจอฝรั่งเงี้ย เจอแขกเงี้ยได้ต่างชาติต่างศาสนานะบางทีก็คู่ครองฉันไม่ได้มรดกคู่ครองฉันต้องไปกินตำแหน่งไกลๆคู่ครองฉันมีธุระต้องไปต่างจังหวัดมันก็ไปวันสองวันหรืออาทิตย์สองอาทิตย์แล้วแต่สิแล้วแต่ธุระเขาอะทีนี้ มรณะเนี่ยมันไปสุภะเข้าให้นะฮะตรงนี้ถือว่าดีอยู่เหมือนกันเนาะ มรณะไปสุภะพอมรณะไปสุภะนะฮะมันก็เหมือนกับว่า มีเหตุเรื่องไกลๆเข้ามาเสริมละสุภะนี่สุภะแปลว่าต่างถิ่นแดนไกลนี่ นะฮะ สุภะแปลว่าต่างถิ่นแดนไกลนี่แสดงว่าเรื่องเนี้ยไม่ได้ใกล้แล้วมันถึงได้มรณะไงมันถึงได้ไปไกลๆไงนะครับนะฮะ เหมือนกับบอกว่า ได้เจอกันแน่กันนะอ่ะถ้าพูดถึงความรักนะ ถ่านไฟเก่าได้เจอกันแน่น่าจะได้เจอกันแน่ล่ะราหูอยู่เงี้ยน่าจะได้เจอกันแน่ละ <laughs> นะครับน่าจะได้เจอกันแน่ละเจอแล้วพัฒนาหรือเปล่าฉันไม่รู้ <laughs> ฉันไม่รู้นะแต่ถ้าเรื่องการงาน อย่าลืมสิว่าสุภะเห็นไหม คู่ครองไปมรณะมรณะไปสุภะต่างไกลทางไกลทางไกลไปไหนทางไกลเขาไปทำงานนี่ฮะทางไกลไปทำงานนะทางไกลไปทำงานทำไมไปทำงานก็พบกรรมะเนี่ย หรือ มีการกระทำอะไรให้เขาต้องไปทำก็ได้กรรมะคืองานที่ทำหรือการกระทำก็ได้ หรือการกระทำก็ได้แสดงว่า เขาไปเรื่องงานจริงๆ <laughs> นะเขาไปเรื่องงานจริงๆเรื่องนี้ก็ได้นะฮะตีความได้เยอะฮะบางคนเอาคู่จะเจอคู่ครองไหม ถ้าเจอ อีกอย่างหนึ่งถ้าสมมุติว่าเจอคู่ครองนะคู่ครองมรณะเนี่ย มรณะมันแปลว่ามรดกอะนะฮะหรือ เจอคนใหม่แต่ไอ้คนคนนี้ ไปดูให้ดีนะอันนี้ต้องดูให้ดีนะฮะ มันเป็นของคนคนอื่นเขาทีนี้ไอ้ของคนอื่นเขาเนี่ยถ้าเขาไม่เอาแล้วอันนั้นก็แล้วไป แต่ถ้ามรณะเขายังใช้อยู่นะเขายังใช้อยู่เธอเนี่ยไปเสียบเขาไหมอะไรอย่างเงี้ย ระวังให้ดีด้วยนะครับ นะฮะ ปัตตนิมรณะเนี่ยนะปัตตนิมรณะเนี่ยนะฮะ เขามีเจ้าของแล้ว ดูหน่อยนะว่าไอ้เจ้าของมันยังใช้อยู่เปล่า นะฮะเจ้าของมันใช้อยู่เปล่าถ้ามันใช้อยู่คุณก็เสียบละ นะถ้าคุณไม่ได้ใช้ล่ะ นะถ้าคุณไม่ได้ใช้อ่ะ ถ้าคุณไม่ได้ใช้ไอ้ถ้าเขาไม่ได้ใช้อ่ะ ก็แล้วแต่ฮะเหมือนกับ พ่อไม้แม่ไม้แล้วแต่ นะฮะตรงนี้ต้องดูนะฮะตรงนี้ต้องดูดาวเดิมเป็นหลักเลย <laughs> ถ้าเดิมมีเหตุชู้สาว นะฮะถ้าเดิมมีเหตุชู้สาว น่าจะไม่ว่างนะ <laughs> เขาน่าจะใช้อยู่นะครับแต่ถ้าเดิมฉันก็ไม่มีเรื่องชู้สาวในชีวิต ก็น่าจะ เป็นพ่อไม้นั่นแหละเขาไม่เอาแล้วอ่ะส่วนคุณจะเอาไม่เอาเรื่องของคุณสิ <laughs> ใช่ไหมเจ้าชะตาคิดเอาเองแล้วกันว่าจะพัฒนาต่อหรือไม่พัฒนาต่อ นะฮะเหมือนกับไอ้คู่ครองที่เลิกไปแล้วก็ได้อะมรณะคู่ครองเก่าที่เลิกไปแล้วแล้วมาเจอกันเอ๊ะเลิกกับฉันไปแล้วอะ มันไปมีอะไรหรือเปล่าคือเมื่อก่อนอยู่กับฉันเป็นของฉันตอนนี้ไม่ใช่ของฉันมันเป็นของใครหรือเปล่าแล้วไปเจอของคนอื่นไหมอะ ไปเจอของคนอื่นไหมอะ <laughs> เคยเป็นของฉันนั่นมันเคยนะแต่ปัจจุบันนะมันเป็นของใครไหมหรือมันไปจากฉันแล้วมันก็ไม่มีอะไรก็อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นมรณะด้วยเหมือนกันมรณะคือของเก่าอะ ไอ้ของเก่าอะมันเป็นของเก่าแล้วมันไม่พัฒนามันไม่ไป ไปมีใครมันก็เป็นของเก่าหรือไม่มันไม่มีหรือมีมันเป็นมรณะด้วยกันทั้งนั้นแหละอันนี้ก็ต้องดูนะอันนี้ดูชะตาเดิมก็น่าจะพอรู้ว่า ถ้าชีวิตคุณ ไม่มีเรื่องชู้สาวในชะตาเดิม อันนี้ก็รอด <laughs> นะน่าจะรอดแหละหรือไม่มีเรื่องชู้สาวในชะตาเดิมแต่ไปเจออย่างเงี้ยส่วนใหญ่ที่เจอนะ เขาจะไม่เอา เพราะในดวงชะตามันไม่พาไปให้เจออย่างนั้นนะเหมือนเจอฉันก็ไม่เอาเพราะดวงชะตาฉันไม่มีเรื่องนี้ฉันก็เลยไม่เอาแต่ในดวงชะตาเดิมมันมีเรื่องชู้สาวขึ้นมาอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่มันชอบเอาไม่รู้เป็นไร <laughs> นะฮะ จะหาเหตุผล108,000อย่างนะฮะชักแม่น้ำทั้งห้าเข้ามาแบบ มาตีให้มันแบบว่าไม่เป็นไรหรอกนะอะไรเงี้ยเข้าข้างตัวเองซะหน่อยนึงก็ดวงชะตามันพาไปอย่างนั้นก็เป็นซะอย่างนั้นแหละ ประมาณนี้แหละนะฮะน่าจะอยู่แถวๆนี้นะลัคนาราศีกรกฎนะครับลัคนาราศีกรกฎน่าจะอยู่แถวๆนี้พอจะนึกออกได้ประมาณนี้แหละก็ยังมีอย่างอื่นที่ทายได้อีกเยอะแยะฮะนะคุยได้ทั้งวันแหละเพราะว่าหนึ่งภพเรือนความหมายลึกล้ำกว่าที่คิดครับ จริง นะฮะแม้กระทั่งดูดวงมานานนานเป็น10 ปี ก็ยังเจอความหมายใหม่ๆแต่ความหมายใหม่ๆเนี้ย พอมาเที่ยวภพเรือนมันได้เว้ยอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นความรู้ใหม่เหมือนกัน มันก็ ต้องจดอ่ะคือสมองผมจะไม่พอก็แล้วกันผมต้องจดไว้อ่ะจดไว้จดไว้ <laughs> เผื่อลืมอะไรเงี้ยเพราะว่ามันลืมได้อ่ะมันเฮ้ยอย่างนี้ก็ได้นี่นานั่น เจอบ่อยๆของใหม่ๆเฮ้ยได้เหมือนกันเว้ยอันนี้ก็ต้องจดเก็บไว้เป็นสถิติแล้วก็ทบทวนความจำตัวเองเหมือนกันประมาณนี้แหละครับภพเรือนมันกว้างฮะ กว้างเป็นมหาสมุทรเลยอ่ะผมพูดจริงๆไม่ทะเลฮะมหาสมุทรเลย แต่มันอยู่ในเรื่องนั้นแหละ แต่รายละเอียดอ่ะมันแตกต่างออกไปนะพอเอามาเทียบกับภพเรือนมันจริงอย่างภพเรือนฮะจริงกับดาวจริงกับภพเรือนฮะ ก็ได้ นะความหมายเยอะแต่ผมยกตัวอย่างแถวๆนี้แหละเนาะน่าจะพอได้อาศัยเป็นแนวทางกันแล้วแหละนะฮะประมาณนี้ครับ ขอบคุณมาก ที่รับชมรับฟังกันครับสวัสดีครับผม